อินโดนีเซีย ดินแดนที่รวมผู้คนกับวัฒนธรรมอันหลากหลาย และน่าอัศจรรย์ไว้มากที่สุดแห่งหนึ่ง กล่าวกันว่านี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีประวัติศาสตร์และอารยธรรมหลากสีสัน ตั้งแต่วิถีของมุสลิม วัฒนธรรมฮินดูบาหลี และวิถีชีวิตแบบชนเผ่า ไปจนถึงความเป็นอยู่ที่ทันสมัย ใจกลางมหานครใหญ่อย่างกรุงจาการ์ตา และถ้าหากเรามองลึกลงไปในแต่ละพื้นที่ก็จะยิ่งเห็นความหลากหลายชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่เมืองยอกยาการ์ตาในเขตชวากลางของอินโดนีเซีย ที่นี่เป็นที่ตั้งของมหาสถูปบุโรพุทโธ ศาสนสถานของพุทธมหายานอันยิ่งใหญ่สง่างาม หากไม่นับรวมนครวัดของกัมพูชา ซึ่งเป็นศาสนสถานอันยิ่งใหญ่ของพุทธฮินดูแล้ว บุโรพุทโธก็จะได้ชื่อว่าเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ จากเมืองยอกยาการ์ตาไปทางตะวันออกไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร เราก็จะมาถึงศาสนสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็คือหมู่วิหารพรัมบานัน หนึ่งในเทวสถานของฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จากชวามาสู่เกาะบาหลี ซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางของหมู่เกาะอินโดนีเซียครับ ที่นี่เราจะเห็นวัฒนธรรมแบบฮินดูบาหลีอยู่แทบทุกหนทุกแห่ง เพราะประชากรกว่าร้อยละเก้าสิบบนเกาะบาหลีนั้น นับถือศาสนาฮินดู ซึ่งคนพื้นเมืองที่นี่ยังยึดถือในจารีตประเพณี และศรัทธาในศาสนาอย่างเหนียวแน่นจริงๆนะครับ ติดติดกับเกาะบาหลีทางตะวันออกนั้นเป็นที่ตั้งของเกาะลอมบอกครับ และดูเหมือนว่าเกาะนี้น่าจะมีความแตกต่างหลากหลายมากกว่าเกาะบาหลีซะด้วยซ้ำนะครับ พื้นที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตรของเกาะลอมบอกนั้นมีประชากรอาศัยอยู่ทั้งหมดราว สามล้านคน คนพื้นเมืองที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวซาซัก ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในลอมบอก ซึ่งถึงแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะนับถือศาสนาอิสลาม แต่เกาะลอมบอกนั้นก็ยังมีย่านชุมชนที่เรียกว่าลิตเทิลบาหลี ซึ่งมีชาวบาหลีฮินดูอาศัยอยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียวครับ อินโดนีเซียนั้นนะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในด้านของวัฒนธรรม เชื้อชาติหรือว่าชาติพันธุ์นะครับและที่เกาะลอมบอกแห่งนี้นะครับก็มีประชากรที่นับถือศาสนาหลากหลายกันไป ไม่ว่าจะเป็นอิสลาม คริสต์หรือว่าฮินดู และที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับก็คือวัดปูระมายุระหนึ่งในศาสนสถานที่เก่าแก่ที่สุดของชาวฮินดูที่นี่ครับ ศาสนาฮินดูนั้นมีรากฐานอยู่ในดินแดนแถบนี้มานานหลายร้อยปีแล้วนะครับ อย่างวัดปุรามารุยะแห่งนี้อายุเก่าแก่กว่า สองร้อยหกสิบ ปีเลยทีเดียว เดิมนั้นเคยเป็นวัดประจำราชสำนักของอาณาจักรบาหลีแห่งสุดท้ายในลอมบอก ปัจจุบันรอบๆวัดนี้ก็ยังมีชาวบาหลีอาศัยกันอยู่หนาแน่นนะครับ และใกล้ๆกันนี้นะครับก็ยังมีวัดอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าปุราเมรูซึ่งว่ากันว่าเป็นวัดฮินดูที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะแห่งนี้นะครับ นี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นได้ว่าทำไมอินโดนีเซียจึงได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความหลากหลาย ประเทศอินโดนีเซียนั้นนะครับมีประชากรรวมทั้งประเทศแล้วก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านคนนะครับและก็ยังมีประชากรส่วนใหญ่นะเป็นชาวมุสลิมทำให้อินโดนีเซียนั้นนะครับเป็นประเทศที่ถือว่ามีชาวมุสลิมมากที่สุดในโลก แต่กระนั้นนะครับอินโดนีเซียก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองนั้นเป็นรัฐมุสลิม เพราะว่ามีความตั้งใจที่จะสร้างเอกภาพบนความแตกต่างหลากหลายครับ ภูมิประเทศของอินโดนีเซียเต็มไปด้วยเกาะน้อยใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะ ทำให้อินโดนีเซียนั้นได้ชื่อว่าเป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ พลเมืองอินโดนีเซียในวันนี้สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ที่แตกต่างไม่น้อยกว่า สามร้อย กลุ่ม และมีภาษาพูดของตนเองมากนับร้อยๆภาษา นอกเหนือจากภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย ซึ่งใช้เป็นภาษาทางการ ในด้านความเชื่อทางศาสนา ชาวอินโดนีเซียมากกว่าหนึ่งในสี่นั้นเป็นชาวมุสลิม ส่วนที่เหลือนับถือศาสนาที่แตกต่างกันมีทั้งคริสต์ ฮินดู และก็พุทธ ทั้งหมดนี้นะครับทำให้อินโดนีเซียนั้นได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความหลากหลาย ทั้งทางชาติพันธุ์ วัฒนธรรม และศาสนา ย้อนกลับไปหลังจากที่อินโดนีเซียประกาศอิสรภาพจากอาณานิคมดัตช์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อินโดนีเซียก็เริ่มเข้าสู่ยุคสมัยแห่งการสร้างชาติครับ รัฐบาลอินโดนีเซียโดยการนำของประธานาธิบดีซูการโนในขณะนั้นได้ดำเนินนโยบายการปกครองประเทศโดยยึดความหลากหลายเป็นหลัก ถึงแม้ว่าประชากรส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิมก็ตามนะครับ และแม้ว่ากลุ่มสภาที่ปรึกษามุสลิมอินโดนีเซียหรือแมสยูมิ ซึ่งเป็นกลุ่มพลังสำคัญในการร่วมเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราช ได้พยายามเสนอให้อินโดนีเซียปกครองแบบรัฐอิสลาม แต่รัฐบาลซูการโนได้ยืนยันว่าจะใช้หลักชาตินิยมที่เป็นกลางทางศาสนามากกว่าจะใช้หลักของศาสนาอิสลามนะครับ รัฐบาลซูการโนเสนอให้ใช้หลักที่เรียกว่าปัญจศีลในการปกครองประเทศ อย่างที่เราจะเห็นได้จากตราแผ่นดินของอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งปรัชญาห้าข้อนี้ก็ประกอบไปด้วย ความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เอกภาพของประเทศ มนุษยธรรม ประชาธิปไตย และสังคมที่เท่าเทียมเป็นธรรมครับ แต่สำหรับสังคมที่เต็มไปด้วยความแตกต่างหลากหลายดูเหมือนว่าในบางครั้งก็ต้องเผชิญกับความขัดแย้งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ชาวอินโดนีเซียต้องพบกับเหตุการณ์ความขัดแย้ง อันเนื่องจากความแตกต่างทางชาติพันธุ์ ศาสนา และวัฒนธรรมหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับคือโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นที่เมืองอัมบนเกาะโมลุกะ เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งทางศาสนาอย่างรุนแรงที่ระเบิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นับจากนั้นเกือบสองปี เมืองอัมบนกลายเป็นพื้นที่แห่งการต่อสู้ระหว่างกลุ่มมุสลิมพื้นเมืองกลุ่มใหญ่กับกลุ่มคริสเตียน ครั้งนั้นบ้านเรือนหลายพันหลังถูกทำลาย ประชาชนราว ห้าแสน คนถูกขับไล่ ผู้คนล้มตายไปนับพันชีวิต เป็นอีกหนึ่งบทเรียนราคาแพงที่ชาวอินโดนีเซียหลายคนต้องหันกลับมาทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเองรวมทั้งอีกหลายๆคนก็คงจะมีคำถามคล้ายๆกันนะครับว่าที่จริงแล้วสังคมที่บอกว่าตัวเองนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายนั้นเป็นอย่างไรกันแน่พวกเขาเรียนรู้และยอมรับความหลากหลายกันอย่างไร และนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนอินโดนีเซียที่ถือได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งสองคนทำงานให้กับองค์กรพัฒนาเอกชนที่เกี่ยวข้องกับสิทธิการเลือกตั้งของคนพิการ
If she or he is a good person,
สำหรับแอนซิล่านั้นเธอ แนะนำตัวเองว่ามีเชื้อสายชาวจีนและนับถือศาสนาคริสต์
or she is a good person.
And I think that more than uh, seven hundred.
ส่วนเพื่อน ของเธอที่ชื่อฮีรานั้นเป็นชาวซุนดาซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองของบันดุงแถบชวาตะวันตกครับ
Actually, um, because I am Muslim and my friend Ansila was not Muslim, eh? And then uh, we, we don't have any um, discrimination about who are you based on the religion. Mm-hmm. Because Ansila is a smart, uh, we see Ansila as a smart one, like I see my other Hindus a friend, Buddhist friend. But uh, perhaps there is a, an issue, yeah, the political issue in Indonesia, but I think that basically the people of Indonesia believe that we are in the same uh, area and we love our country and we are one, is that.
We have um, Islam and also Catholic, Protestants, um, Hinduism, Buddha, Buddhism, and also the Confucianism.
Mm-hmm.
Yeah, and these six are um, like the national religions. Mm-hmm. The government like recognize these are the six uh, national religions.
Is it true if I were to say that the Chinese or the other ethnic groups are considered as less significant than the Muslim Indonesia?
Well, in my opinion, it's not like that. It's more like, it's not like significant or insignificant, or whether like uh, maybe some or particular ethnic who like contribute more to the country. I personally do not agree with that. So it's more like this nation, uh, from the beginning it has been born, it was born. It's like We consist of many, many different kind of things, ethnicity, um, also religions, and any, any kind actually. But then it's more like, yes, we have the majority groups, but then it's not like the minority less.
Because back in the past, there used to be the conflict between uh, between the religious belief, like between the Muslim and the Christianity, right? But right now the problem is getting better, is it?
Yes, the situation is getting much more better. Even for Chinese, we uh, nationally be recognized like the Chinese New Year. It's like the national holiday. Um, however, if you are talking about conflict, well, if we gather like different people with different kind of um, cultures, conflict is there.
So the conflict is still here.
Conflict is still here, but it's not like, uh, you know, it's, I'm not talking about the big conflict. Conflict are everywhere. Even if, for example, I can have conflict with even with Chinese Indonesian also, and she might also have conflict with
With the same tribe.
here,
With the same tribe.
yeah.
Yes.
<laughs>
So it's not, it's not like the conflict's not always based on the ethnic or based on the religion. So it's more like social matters.
ส่วนคุณฮีราซึ่งเป็นคนมุสลิมได้บอกกับเรานะครับว่า คนอินโดนีเซียทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ศาสนาใด ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนอินโดนีเซียที่มีความเท่าเทียมกัน So as the new gen or as the younger people of Indonesia, what step do you believe that Indonesia should undertake in order for the people and for the community to live together in peace and in harmony?
I think the awareness of every society level, not uh, only for the student, because we already have the subject, yeah, for uh, to understand the culture of Indonesia, to understand the religion.